เอาละครับคุณผู้ฟังการเปิดโปงคู่ขนานระหว่างบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลและคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ข้อมูลมาจากคนละมุมแต่เป้าหมายเดียวกัน คือการแฉความเน่าเฟะในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ทั้งเรื่องเว็บออนไลน์การรับส่วยและแก๊งสแกมเมอร์ที่ยังลอยนวลวันนี้เราจะมาไล่เรียงเรื่องนี้กันแบบม้วนเดียวจบ เริ่มจากบทวิเคราะห์การเดินเกมของบิ๊กโจ๊กจากมุมมองของคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์จากนั้นเราจะไปดูการเคลื่อนไหวของคุณอัจฉริยะที่ไปประจานเว็บกันถึงหน้าสตชและที่สำคัญที่สุดเราจะพาพิรุธคดี
สสชนนพัฒน์
ที่อัยการสั่งไม่ฟ้องว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ และที่สำคัญต้องเทียบไม่เห็นกับสิ่งที่คุณชูวิทย์พูดไว้ คือในขณะที่ตำรวจไทยกำลังวุ่นวายกันเอง นานาชาติเขากำลังไล่ล่าแก๊งสแกมเมอร์ข้ามชาติกันไปถึงไหนแล้ว
อื้อหือเดือดอีกแล้วนะคะวันนี้
ใช่เลยครับมาเริ่มกันที่ประเด็นแรกก่อนเลยล่าสุดเนี่ยคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์แกได้โพสต์ Facebook เมื่อวันที่ 7 พฤศจิกายนปี 2568 เขาบอกว่าศึกตำรวจรอบนี้เป็นหนังเรื่องยาว เมื่อบิ๊กโจ๊กออกโรง ทิ้งระเบิดครบเครื่องทั้งข้อมูลและลีลา ลากไส้ตำรวจทั้งใหญ่ทั้งน้อย ไปจนถึงตำรวจผู้เฒ่า ต้องออกมาตอบโต้กันพันละวัน คือคุณชูวิทย์เขาวิเคราะห์ว่าทำไมตำรวจอย่างบิ๊กโจ๊กที่เคยไต่เต้าเป็นอันดับหนึ่งจอตำแหน่งผบ.ตร.อยู่แล้ว กลับถูกเตะหลุดอย่างจากวงจรตกจากสวรรค์ของอำนาจ นั่นก็คือโจ๊กก็คือโจ๊กเขาอยู่ในสตช.มานานไงล่ะครับ มองเห็นและเก็บข้อมูลทุกอย่าง เคยตกต่ำแล้วกลับมามีอำนาจ ย่อมรู้เช่นเห็นชาติ ทุกอย่างจึงถูกเก็บไว้จนถึงวันที่ได้จังหวะ
อ่า
และวันที่โจ๊กถูกทิ้งให้หลงทางอยู่กลางป่าใหญ่ นี่คือโอกาสที่จะนำข้อมูลสีเทามาเปิดเผย นี่คือวิสัยของโจ๊กที่ทำให้ไม่มีใครกล้าไว้ใจให้ขึ้นเป็นผบ.ตร.อันนี้ก็คือส่วนที่คุณชูวิทย์ได้โพสต์ครับ คือที่เขาจะสื่อเนี่ยคาดว่าคงจะพูดถึงบิ๊กโจ๊กว่าสถานะของเขาตอนนี้นะครับถูกไล่ออกจากราชการอย่างเป็นทางการแล้ว หลังจากมีคำสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อน และเมื่อวันที่ 18 เมษายน ปี 2567 เขาก็สู้มาตลอด แต่สุดท้ายมติกตร.ก็คือไล่ออก แม้เขาจะยื่นอุทธรณ์ต่อคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมข้าราชการตำรวจหรือกพคตร.แต่ในที่สุดกพคตร.ก็ชี้ว่าคำสั่งนั้นถูกต้อง
อ๋อค่ะ
ต้องบอกว่ามันเข้าล็อกของคุณชูวิทย์เลยแหละครับ เพราะว่าตอนนี้บิ๊กโจ๊กอยู่ในสถานะไม่มีอะไรจะเสียไปมากกว่านี้แล้ว และการแฉครั้งนี้หากไม่มีผู้ใหญ่ที่มีบารมีพอมาเป็นกรรมการ มีพังแน่นอนครับ พังทั้งตำรวจลามไปอัยการศาลปปชปปงนักการเมืองและรัฐบาล ยังไม่หมดแค่นั้นครับคุณชูวิทย์ทิ้งท้ายไปว่า งานนี้โจ๊กไม่ยอมตายเดี่ยว แต่พ่วงระเบิดมาพร้อมตายหมู่โอ้โหงานนี้มีเละทั้งระบบแน่ครับ
ขนลุกเลยค่ะ
และคุณชูวิทย์ยังบอกครับว่าในขณะที่ตำรวจไทยกำลังสารวันทะเลาะกันเอง แฉกันเอง ห่วงแต่ภาพลักษณ์องค์กรเนี่ยนานาชาติ ทั้งอเมริกา อังกฤษ เกาหลีใต้ ไต้หวัน ฮ่องกง สิงคโปร์เขากำลังรุมยึดทรัพย์เฉินชื่อประธานกลุ่ม Prince Holding Group เพราะในวันที่ 14 ตุลาคม ปี 2568 กระทรวงยุติธรรมสหรัฐหรือ DOJ เขาเปิดผนึกคำฟ้องเฉินจื้อหรือวินเซนต์ประธานกลุ่ม Prince Holding Group ในข้อหาฉ้อโกง ฟอกเงิน และใช้แรงงานบังคับในศูนย์สแกมเมอร์ครับ
อ๋อค่ะ
แล้วการฟ้องริบทรัพย์ในครั้งนี้นะครับประมาณ 27,271 บิตคอยน์ครับ คิดเป็นเงินมูลค่าประมาณ 15,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือ 480,000 ล้านบาทครับ และไม่ใช่แค่สหรัฐนะครับที่เอาจริง เมื่อวันที่ 5 พฤศจิกายน ตำรวจฮ่องกงเองก็อายัดทรัพย์สินเครือข่ายนี้ไปอีก 2,750 ล้านดอลลาร์ฮ่องกง หรือ 11,000 ล้านบาท ส่วนที่ไต้หวันก็ไม่เบาครับ ก็ยึดไปอีกเมื่อวันที่ 30 ตุลาคม ยึดทั้งรถยอชต์รถหรู 26 คัน อพาร์ตเมนต์ 11 ห้อง สิงคโปร์ก็ยึดไปอีกเกือบ 3,700 ล้านบาท แถมสหราชอาณาจักรก็คว่ำบาตรและยึดคฤหาสน์ในลอนดอน เห็นไหมครับ ทั่วโลกเขากำลังไล่ล่ากันระดับแสนล้านหมื่นล้าน แม่คือมันมีแต่บิ๊กบิ๊กอะครับ
จริงค่ะ แล้วตัดกลับมาที่ไทยเรา
ตัดกลับมาที่ไทยเรานะครับ คุณชูวิทย์บอกว่าไม่มีเสียงคืบหน้าจากตำรวจไทยหรือรัฐบาล เพราะคนที่เกี่ยวข้องดันไปอยู่พรรคร่วมรัฐบาลหมดอ่ะทีนี้เรามาดูคุณอัจฉริยะบ้างครับ คือเมื่อวันที่ 7 พฤศจิกายน คุณอัจฉริยะไปนั่งประท้วงที่หน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติเลย ประเด็นคือแกไปนั่งประท้วงบิ๊กต่าย หรือพลตำรวจเอกกิตรัตน์พันเพชรผบตรคนปัจจุบันนะครับ และสิ่งที่เป็นไฮไลท์คือ เขาเอาโทรศัพท์มือถือมาเปิดเว็บพนันให้สื่อดูสดๆตรงนั้นเลย เขาบอกว่านี่ไง เว็บที่ผู้คุณแถลงข่าวจับกุมไปแล้วทำไมมันยังเปิดได้อยู่อ่ะ โอ้โห พี่อาจเนี่ยก็สุดจริงๆครับ
นั่นสิคะ แล้วมีเว็บอะไรบ้างคะที่เขาเปิดโชว์
โอ้โห อย่างน้อยเนี่ยครับ 4 เว็บที่เขาเปิดโชว์คือ TS 911 เว็บนี้นะครับตำรวจไซเบอร์ เคยแถลงจับกุมไปแล้วเมื่อปี 66 บอกว่าเงินหมุนเวียน 400 ล้านบาท ซึ่งวันนี้ยังเปิดเว็บได้อยู่เลย AK47 เว็บนี้กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI ก็เคยจับบัญชีม้าของเครือข่ายนี้ไปแล้ว แต่วันนี้ก็ยังเปิดได้มา 988 ชุดของพลตำรวจโทไตรรงค์ตอนคุมไซเบอร์ แกเพิ่งขยายผลจับกุมไปเมื่อเดือนมกราคมปี 2568 วันนี้เนี่ยมันก็ยังเปิดได้ และเว็บอิมมี่ที่เขาอ้างว่าสสชนพัฒน์อยู่เบื้องหลัง ก็ยังเปิดได้เหมือนเดิม
อ่า
คนเขาคาดกันว่ามันคือการจับกุมแบบการละครหรือเปล่า จับแค่โชว์สื่อหรือจับเพื่อเคลียร์ทางให้เจ้าอื่นหรือไม่ และคุณอัจฉริยะไม่ได้หยุดแค่นั้นครับ เขาพุ่งเป้าไปที่การแต่งตั้งโยกย้ายด้วย คือเขาพุ่งไปที่ผบตรและกตรคณะกรรมการข้าราชการตำรวจ2คนคือพลตำรวจเอกวินัยทองสองและพลตำรวจเอกเอกอังสนานนท์โดยคุณอัจฉริยะกล่าวว่ามีการแต่งตั้งโยกย้ายที่ไม่เป็นธรรม เขาใช้คำว่าแต่งตั้งบุคคลที่ไม่เหมาะสมไปตำแหน่งทำเลทอง ส่วนบุคคลที่เหมาะสมที่เป็นคนปราบปรามเว็บพนันกลับถูกย้ายไปเป็นนักวิทยาศาสตร์ แถมแกยังแฉอีกว่ามีการแต่งตั้งนอกวาระ โดยพิจารณาในตำรวจที่เคยถูกตม.ดำเนินคดี แต่เป็นคนใกล้ชิดของผู้มีอำนาจอีกด้วยครับ
แล้วทางฝั่งนั้นเขาว่ายังไงคะ
คือเมื่อวันที่ 5 พฤศจิกายนเนี่ยครับพลตำรวจเอกวินัยท้องสอง ไม่ได้ออกมาตอบในฐานะส่วนตัวครับ แต่เขาออกมาพูดในฐานะนายกสมาคมตำรวจ และไม่ได้มาคนเดียว เขาผนึกกำลัง 4 องค์กรตำรวจ ทั้งสมาคมโรงเรียนนายร้อยตำรวจ ชมรมพนักงานสอบสวนและอื่นๆ แถมยื่นหนังสือถึงผบตรให้ตรวจสอบการให้สัมภาษณ์ของบิ๊กโจ๊กและคุณอัจฉริยะ คือจากคนที่แฉกับถูกตรวจสอบซะเอง โดยบอกว่าการกระทำของสองคนนี้เป็นการหมิ่นประมาทเมาเค็งทำลายขวัญกำลังใจตำรวจดีๆ อีก 200,000 นาย ซึ่งคนเขาก็คาดกันว่านี่คือการเบี่ยงประเด็น จากการตรวจสอบการทุจริตส่วนบุคคล ให้กลายเป็นการโจมตีสถาบันตำรวจทั้งองค์กร
ซับซ้อนจริง ๆ ค่ะ
จริงครับ ทีนี้กลับมาที่คดีสำคัญที่เชื่อมโยงทุกอย่าง นั่นคือคดีของ
สสชนนพัฒน์
หรือสสกฤษเจ้าของเว็บอิมมี่ มันคือกรณีศึกษาที่ชัดที่สุดว่า กระบวนการยุติธรรมมันถูกทำให้ล้มเหลวได้ยังไง เรื่องเริ่มเลยนะครับ จากที่คุณอัจฉริยะแฉว่า คดีเนี้ยที่อัยการสั่งไม่ฟ้องเพราะสำนวนมันอ่อน และมันอ่อนเพราะลูกน้องเก่าของพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์สองนาย คือพันตำรวจตรี ประชิดทิพมณี และพันตำรวจตรีนวพลเลือดดิลกวัฒน์ไปกลับคำให้การช่วยเพื่อนสสคนนี้นั่นเองครับ
อ่า
ส่วนพลตำรวจโทไตรรงค์แกก็ให้สัมภาษณ์เมื่อวันที่ 6 พฤศจิกายนว่า เขาเนี่ยเล่าเรื่องที่น่าทึ่งมาก เขาบอกว่าลูกน้องผมสองคนไม่เคยกลับคำให้การ เขาโยนระเบิดไปที่พนักงานสอบสวนสภ.เมืองสงขลาที่เสียชีวิตไปแล้ว เขาอธิบายว่าพนักงานสอบสวนสภ.เมืองสงขลาคนนั้นเนี่ยได้ทำคำให้การไว้ล่วงหน้า คือทำเอกสารเท็จรอไว้เลย โดยอ้างว่ารีบทำสำนวนเพราะถูกผู้บังคับบัญชาเร่งรัดอีก
โอ้โห แบบนี้นี่รีบเลยนะคะ
จริงครับ ถ้าถามมีหลักฐานไหมเนี่ยนี่คือจุดตายเลย เพราะข้อมูลเนี่ยได้รับการยืนยันจากรายงานผลการตรวจสอบข้อเท็จจริงของจตช ที่รายงานผบตรเมื่อวันที่ 13 กันยายนปี 2567 จตช พบว่าการสอบสวนเพิ่มเติมตำรวจ2นายนั้น เป็นคำให้การสั้นๆ ไม่ชัดเจนคลุมเครือ แล้วที่ชัดที่สุดคือจตช ยืนยันว่าวันเวลาและสถานที่ที่บันทึกในคำให้การเพิ่มเติมคลาดเคลื่อนจากความเป็นจริง
คลาดเคลื่อนยังไงคะ
คือในเอกสารคำให้การไปเนี่ยครับดันไปเขียนว่าให้การวันที่ 24 มิถุนายนปี 65 ที่สภ.เมืองสงขลา แต่ความเป็นจริงคือตำรวจ2นายนี้นะครับมาให้การในวันที่ 30 มิถุนายนปี 65 ที่บกน.7 กรุงเทพมันคือการสร้างหลักฐานเท็จในสำนวนอย่างชัดเจนกันแหละครับ แล้วคำให้การที่คลุมเครือนี่แหละครับที่ทำให้อัยการสั่งไม่ฟ้องในคดีแรก คือจตชชี้มูลครับว่าบกพร่องและผิดวินัยจริง ซึ่งเขาก็ส่งเรื่องกลับไปให้ต้นสังกัดแล้วนั่นคือตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาดำเนินการลงโทษ
โดยเมื่อวันที่ 16 กันยายน ปี 2568 เนี่ยครับพลตำรวจตรีเสกสรรชูรังสฤษดิ์ผบก.พจว.สงขลาได้ลงนามในคำสั่ง ในกลุ่มตำรวจที่ถูกชี้มูล 6 นาย 4 นายได้รับคำสั่งยุติเรื่องครับ ส่วนหัวหน้าสถานีคือพันตำรวจตรีภูวราโดนว่ากล่าวตักเตือนครับ โดยให้เหตุผลว่ามีภารกิจมาก และไม่เคยถูกลงโทษ และพนักงานสอบสวนอีกคนคือรอตรีเดชาวัฒน์โดนภาคทัณฑ์ นี่คือบทลงโทษของการทำสำนวนบกพร่องจนคดีสสพรรคร่วมรัฐบาลหลุดนั่นเองครับ
โอ้โห เหลือจะเชื่อจริงๆค่ะ
แต่มันยังไม่จบแค่นั้นครับ เพราะคดีของสสชนนพัฒน์เนี่ยมันมีหลายคดี คดีที่สภ.เมืองสงขลาและที่เราพูดถึงตะเกียมันมี2ข้อหาคือพนันกับฟอกเงิน คดีพนันอัยการสั่งไม่ฟ้องภาค 9ไม่เห็นแย้งคดีเลยจบไป แต่มันมีคดีที่สภ.หาดใหญ่อีก คดีเนี่ยพนักงานสอบสวนไม่ฟ้องเนี่ยครับอัยการก็สั่งไม่ฟ้อง แต่รอบนี้กองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 9 ในยุคนั้นกลับเห็นแย้งพอตำรวจกับอัยการเห็นไม่ตรงกัน เรื่องก็ต้องถูกส่งไปให้อัยการสูงสุดหรืออสสเป็นผู้ชี้ขาด
แล้วอัยการสูงสุดท่านว่ายังไงคะ
อัยการสูงสุดท่านก็พิจารณาแล้วครับ เห็นว่าการสอบสวนยังไม่สิ้นกระแสความ พูดง่ายๆ คือสำนวนมันห่วยจนชี้ขาดไม่ได้อสสจึงมีคำสั่งลงวันที่ 17 กันยายน ปี 2567 สั่งให้ตำรวจภูธรภาค 9 อะครับกลับไปสอบสวนเพิ่มใน 8 ประเด็นสำคัญ ซึ่งไอ้ 8 ประเด็นที่ว่านี่ก็คือการไปจี้จุดเดิมนั่นแหละครับ เช่นให้ไปสอบสวนพันตำรวจตรีประชิดกับพันตำรวจตรีนวพลใหม่แบบละเอียด ให้อธิบายวิธีการเล่นพนันมาสิสสเกี่ยวข้องยังไง เอาข้อมูลเท็จเข้าคอมยังไง ส่วนคำสั่งให้สอบเพิ่ม 8 ประเด็นนั้นถูกส่งไปที่ภาค 9 ตั้งแต่เดือนกันยายนปี 2567 ตั้งแต่วันที่ 7 พฤศจิกายน ปี 2568 เป็นเวลา 1 ปีกว่าแล้วอะครับกองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 9 ยังไม่ส่งผลสอบเพิ่ม 8 ประเด็นนั้นกลับมาที่อัยการสูงสุดเลย
นานไปไหมคะเนี่ย
ใช่ไหมล่ะครับ แล้วไม่ใช่ว่าอสสเขานิ่งนอนใจนะ จากการตรวจสอบพบว่าสำนักงานอัยการสูงสุดได้มีหนังสือเร่งรัดทวงถามไปที่ภาค 9 แล้วถึง 2 ครั้ง ครั้งแรกในเดือนเมษายนปีนี้ ครั้งที่ 2 ในเดือนสิงหาคมปีนี้ก็อย่างเงียบจนล่าสุดพลตำรวจตรีปิยวัฒน์เฉลิมศรีผบช.พ.9 คนปัจจุบันก็ออกมายอมรับว่าเรื่องยังไม่เสร็จจริงๆ แล้วบอกว่าผบตรบิ๊กต่ายเนี่ยครับก็ได้มีคำสั่งเร่งรัดโดยตรงไปยังตนเองแล้ว ให้รีบสรุปสำนวน
สรุปคือ 1 ปีผ่านไป 2 จดหมายทวงถามจากอสส 1 คำสั่งตรงจากผบตร การสอบสวน 8 ข้อก็ยังไม่เสร็จสินะคะ
ยังไม่เสร็จครับ นี่แหละครับคือเรื่องที่เกิดในประเทศเราตอนนี้ ในขณะที่สหรัฐและทั่วโลกกำลังยึดทรัพย์จากแก๊งสแกมเมอร์ ประเทศไทยใช้เวลา 1 ปีกว่า ยังสอบสวน 8 คำถามในคดีสสพรรคร่วมรัฐบาลไม่เสร็จ มันก็คงเป็นอย่างที่คุณชูวิทย์พูดไว้แหละครับ ประชาชนอย่างเราได้แต่มองและส่ายหน้าว่ามันมาถึงจุดนี้ได้ยังไงวะ กดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งช่องเราเพื่อไม่พลาดข่าวต่อไป เราต้องสองคนทันและหมิ่นสวัสดีครับ